สำหรับคลิปนี้ก็จะมาพาทำขั้นตอนการปรับภาพ โปร่งใส นะครับด้วยโปรแกรม Microsoft Powerpoint นะครับ ก็ อันดับแรกเข้าที่โปรแกรมเลยครับ พอเข้ามาปั๊บหน้าตามันก็จะเป็นอย่างนี้นะเราลบหน้าต่างตรงหน้าต่างออก ให้เราไปที่เมนูแทรกนะครับ เราก็วาดรูปร่าง ตามที่เราต้องการ จริงๆเราต้องไปตั้งค่าหน้ากระดาษก่อนนะครับไปตรงคำว่าออกแบบ เราไปที่ขนาด กำหนดความกว้างยาวให้ตรงกับหน้าจอที่เราต้องการ ไปนำเสนอนะครับอาจจะตั้งเป็นแบนเนอร์ก็ได้ ครับประมาณนี้ อย่างนี้ก็ได้ครับ เราก็วาดแทรกไปที่เมนูแทรกสี่เหลี่ยม นะครับแทรก เราวาดสี่เหลี่ยมขึ้นมา จากนั้นคลิกขวานะครับเลือกที่ การจัดรูปแบบรูปร่าง นะครับแล้วก็ไปที่คำว่าเติม นะครับเราจะเติมรูปภาพพื้นผิวนะครับ กด insert เข้าไป เลือกรูปภาพนะครับ แล้วก็เลือก background สักอันหนึ่งนะครับเราเตรียมไว้ นะครับจากนั้นก็ไปที่ตรงรูปภาพตรงนี้ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ไปตรงถังสีตรงนี้นะครับไม่ใช่รูปภาพ เลื่อนตรงคำว่าโปร่งใสเห็นไหมครับ นะครับภาพมันก็จะจาง จางไปตาม ที่เราปรับนะครับถ้าเลื่อนเป็น100มันก็หายเลย เลื่อนลงมาเปอร์เซ็นต์มันก็ตามเปอร์เซ็นต์นะครับ จากนั้นก็ไปที่เมนูแทรกเลือก เทคมาวางนะครับลองดูว่าจะได้ไหม ก็ ไปที่หน้าแรกแล้วก็ปรับฟอนต์ปรับขนาด นะครับตามที่ต้องการ เดี๋ยวแป๊บนึง เมื่อเสร็จแล้วนะครับเราก็จะเซฟไฟล์นะครับไฟล์บันทึกเป็นกดเรียกดู เปลี่ยนนามสกุลเป็น JPEG หรือว่า PNG ก็ได้นะครับลองเลือกเป็น JPEG ดู กด เลือกไปที่ Desktop สไลด์นี้เท่านั้นดูนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึง ไฟล์มันน่าจะยังไม่มาเดี๋ยวกด โฟลเดอร์ ไปที่ไฟล์บันทึกเป็นเรียกดู ไปที่เดสก์ท็อปเลือกที่ PPTX กดเป็นไฟล์ JPEG หรือ PNG ก็ได้ลองเป็น PNG ดูบ้าง แต่เท่านั้น นะครับเนี่ยครับมันก็จะได้ไฟล์ที่เป็นไฟล์รูปภาพขึ้นมา เพียงเท่านี้เราก็จะสามารถที่จะปรับค่าความโปร่งใสของรูปภาพได้แล้ว